สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นหลักร้อยนะครับ สามสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วทั้งสามสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ เดินต่อทั้งสามสูตรนะครับหลักร้อยได้เลขสามนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่ามาดูงวดที่ผ่านมาเนาะ เลขหลักร้อยทั้งสามสูตรนะครับ ชนกันสอง สาม สี่ หก เจ็ด ห้าตัวชนกันนะครับ ก็คือผลออกสามศูนย์เก้านะครับก็คือได้เลขสามเป็นเลขหลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสามนะครับ สูตรที่สองเลขสาม สูตรที่สามก็คือเลขสามนะครับ เป็นสูตรแบบเจ็ดตัวสองสูตรนะครับแล้วก็แปดตัวหนึ่งสูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนนะ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าเมื่อกี้นะ ก็ได้เลขสามนะ เลขสาม สามเก้าสอง ส่วนสูตรที่สอง สูตรที่สองได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับก็คือได้เลขสามเป็นเลขหลักร้อย สามเก้าสอง อ่าเรามาดูวิธีการทำนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองก่อนนะ วิธีการทำสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้ง หลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ สามบวกหกได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับหกได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสามครั้งเก้าศูนย์หนึ่ง สอง จากนั้นบวกสองได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะฮะ ก็คือได้เลขศูนย์เป็นเลขหลักร้อยถัดมาได้เลขแปดนะครับแปดหกเจ็ด ถัดมาหกศูนย์หกได้เลขหกนะถัดมาหกหกสองก็ได้เลขหกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าก็คือได้เลขสาม สาม เก้า สอง สูตรที่สอง สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วย ท้ายสองตัวสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสามค่าคงที่ สามบวกหกได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับหกได้สอง สองหกได้แปด แปดกับสองได้ศูนย์ สามบวกสาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะฮะ เจ็ดบวกหนึ่งไปห้าครั้งเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองตัวหลัง สุดก็บวกสามนะครับได้ห้า ผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้ศูนย์เป็นเลขหลักร้อยถัดมาได้แปดเป็นเลขหลักร้อยออกแปดออกเจ็ด ถัดมาหกศูนย์หกได้หกเป็นเลขหลักร้อยถัดมาหกหกสองได้หกเป็นเลขหลักร้อยนะ ส่วนวันที่ผ่านมาก็ได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับได้สามเป็นเลขหลักร้อยออกสามเก้าสองนะ อ่าถัดมาเดี๋ยวดูสูตรที่ อ่าสามนะครับสูตรที่สามนี่ลงมาหลายงวดแล้วนะลงช่องมานะครับถูกต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหกครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะฮะ สูตรนี้บวกเรียงกันไปเลยนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองผลออกห้า เก้า สามได้เลขห้าเป็นเลขหลักร้อยนะฮะ ถัดมาห้าศูนย์สี่ได้ห้าหลักร้อยห้าศูนย์สามได้ห้าหลักร้อยสาม สามหกได้สามหลักร้อยศูนย์สี่หนึ่งได้ศูนย์หลักร้อยงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะได้สามเป็นเลขหลักร้อย สูตรนี้จะเดินมายาวหน่อยก็คือแปดสิบหกงวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยทั้งสามสูตรวันนี้ชนกันกี่ตัวได้เลขอะไรบ้างนะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งกันเลย วิธีการทำบอกไปแล้วนะเราบวกกันเลยห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกหก ได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกสองได้สอง บวกหนึ่งได้สาม บวกสอง ได้ห้า แปดสี่ สี่ห้า ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้านะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้า สูตรที่หนึ่งนะครับถัดมาสูตรที่สอง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ บวกสามได้สามนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้หนึ่งนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะครับสูตรที่สอง โอเคสูตรที่สองงวดที่หกสิบเอ็ด งวดที่หกสิบห้า ถัดมาสูตรที่สามนะ สูตรที่สาม ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกแปดได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกสี่ได้หก ได้หกนะครับหก ได้สองได้เก้าแปด แปดแปดได้หกสองได้หกนะครับ ตัวนี้บวกเรียงตัวกันเลยนะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สูตรที่สามนะ โอเคครบทั้งสามสูตรเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับได้ชนเด่นหลักร้อย ที่เลขอะไรนะครับจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับเรามาดูกันทั้งสามสูตรนะ เรามาลุ้นกันดูว่าเดินต่ออีกหรือเปล่านะ เลขเจ็ดนะครับ ชนทั้งสามสูตร เลขแปดสามสูตร เลขเก้าสองสูตรสูตรที่สองไม่มีเลขเก้าเลขศูนย์ไม่มีสูตรที่สองเลขศูนย์นะ เลขสองก็ไม่มีสูตรที่สองนะครับ เลขสามมี เลขห้าเลขห้าไม่มีสูตรที่สามนะครับ ทั้งสามสูตรชนกันที่ สามเจ็ดแปดนะครับชนกันสามตัวนะครับ เลขเจ็ดเลขแปดนะเลขเก้าเลขเก้าไม่มีสองศูนย์ไม่มีนะสองก็ไม่มีนะ เลขสามมีเลขห้าไม่มีนะฮะ โอเคสามตัวนะครับ ชนกันที่สามเจ็ดแปด เมื่อที่แล้ว ชนกันห้าตัว ได้เลขสามวันนี้ชนกันสามตัวนะครับสามเจ็ดแปดกำลังดีนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ถ้าเดินต่อก็ ก็ลองลุ้นดู เดี๋ยวจะลงหลักสิบให้นะครับคลิปต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ